สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับของช่องมนตรีพาม่วน Official ครับวันนี้มา หลังจากครับ9เดือน9แล้วครับ ผม เอาใส่มาย่างสู้กันกินครับพี่น้องมื้อนี้มีงบจังหวัดได้ งบจังหวัด
ผู้ละ5 บาท
<laughs> นักดนตรีจะคนยังใส่5 บาท 14 คน
คน
บ่
ออกผู้ละ5 บาท
บ่ นี่ครับของนักดนตรีเพิ่นสิมาบูรณะใหม่อยู่เด้อพี่น้องอาจจะ เก่าเนี่ยจักหน่อยเฮ็ดหยังอะถ้ากันเฮ็ดหยัง
ปวดขา
โอ้ นักดนตรีบ่ได้เก่งแต่เล่นเครื่องดนตรีเด้อครับ นวดก็เป็น อาจารย์เก่งหยังเนี่ยซื้อหมอนวดซื้อว่าหยังเนี่ย อาจารย์เก่งหยัง
กินเท้าเทวดา
อาจารย์เก่งโอ้ยนี่ครับ อาจารย์เก่ง มือซ้ำเป็ดครับ อันพูดถึงเหยียบงานกับอาจารย์เก้ครับ
พากินหวาน
ยังแตงโมติ แตงโม แตงโมครับพี่น้อง
พี่ว่า
ได้ว่าไงแตงโม
แตงโม
แอน
แตงโมจังได๋บ่มีใน
ทุบก็มาแตกเด้งเด้งเด้งอยู่
แตงโมปลอม คนดี
อะไร
เลี้ยงบ่ดิ
แมนอย่าไปเฮ็ดเพิ่นเด้ออย่าไปเฮ็ดเพิ่นเด้อ
เลี้ยงบ่
อย่าไปเฮ็ดเพิ่น
แดงๆมีคันนี้ไปอะไรมันไปไง
อย่าไปซื้อหยังไปยังไง
ซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำแข็ง
ว่า อาจารย์แม็กครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
อาจารย์แม็กมือเบสครับ มาเสริมทับย่างใส่ย่างซ้ายโอ้ยแนวขีบพี่กับบ่มีฮอดก็ฮอดบ่นี่
ลงวินโดว์ไอ้
อันไหนวะ
ลงวินโดว์ไอ้ได้ไหม
โอ้
เอาได้ไหม สองมือแล้วก็ลงกูเทีย
ใส่ เอาเสียบเสียบมองหันบ่มองแว้งว่ากันบ่
นี่ลงวินโดว์ไอ้
เอาวินโดว์ใด
ฮะ
วินโดว์ใด
วินโดว์20
มันตะเลยหอดอยู่เลย
มึงขันน็อต
มันหอดวินโดว์20แล้วบ่
ประกอบมันกูขึ้นเลย ขันออกว่าประกอบขึ้น โอ้ยตายเลย
เอาต้องขันหน้าจอออกลงวินโดว์น่ะ
ลงวินโดว์ขันหน้าจอออกว่าแข็งแม่งออกว่าแข็งมันก็ตายตัวตัวนี่
ลงวินโดว์ดิ
สมองน้ำโอ้ยมีไฟอีกต่างหากเลย
เออ
มายี่ห้อยังอ่านออกว่า
อีหยังนี่
เองู
เอสือเลย
มันไม่ได้ซื้อเลย
เอเซอร์เอโง่ บ่เห็น เอซัวตัวนี้
สัวสิ
เอเซอร์
อาจารย์บังลั่นไหวก่อน
ฟังร้านสีอีก
เอาไป
จังใส่นะ
ไปโน่นมันกูไป คนสวย คนอยู่ออกเสื้อดอกตัวซื้อ
ว่าให้ออกจักบาทสัก 50 บาท
อินมีเหรียญ10บ่มา
บ่มีจักบาท
นี่ 60เลย
มีไปยังก่อนเด้
มันสิ
สลังคาบ่
จวดเออ
บ่
มีเหรียญ10บ่ยืมก่อนเนี่ย ฟง
เหรียญ10
ยืมจัก10 บาทก่อนเนี่ย
เหรียญ10เหรียญ10
เดี๋ยวให้หัวหน้า
ไอ้รับเป็นคะแนน
เป็นไดความรู้สึก ลองให้จานเจ๊เหยียบเจ้าเบิ่งดู
โอ้โห
พี่เป็นไดความรู้สึกถึกเหยียบแม่เป็นจังได
นี่แห้งแล้ว
สุดชิงอยู่บ่
ชุ่นเหรอ
บ่
ถ้ามันเบาพอ น้ำหนักมันเบา
เปลี่ยนกันเหยียบได้บ่นี่เด้อ เปลี่ยนกันเหยียบ
ตายคนนี้
บ่กล้าให้มันเหยียบหลังว่ะแต่ว่าหลังแข็งแข็ง
ฟ้ามันแก้มเรา
เราสิไปปลุกกันเยอะหน่อยอยู่
เอาละครับพ่อเราขอบใจมาก
เอาบัดนี้เปลี่ยนกัน
ถึงว่าบีแข้งในที่เหรอ
เออ
บีแข้งเต้นในเดียวอยู่
พอแล้วมันดี
ต้องไปไหน
พอค่อยขามันตรง
เออเอา
โอ้มีหอดหมอนวดประจำกาย
โอ้ย
นวดนวด
ไม่ได้เล่นหลายวัน
วางก่อนก็ได้เด้อกระเป๋าน่ะนะโอ้ยเนาะ
ตอนเราเพลงหัวไทย
ทำอะไรครับ
ถ่ายคลิปครับ
ตัดคลิปลงช่องนะครับ
งานรีบครับ
ช่องยังเนี่ยฝากก็ได้ฝากช่อง
วงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
อ๋อช่องเป็นช่อง YouTube แม่นบ่
ช่องวงเลย
อ๋อโอเคครับพี่น้องฝากพี่น้องติดตามได้เด้อครับ
กับ
เพจก็วงเจริญเอนเตอร์เทนเมนต์เหมือนกันครับ
เพจวงเจริญ
อันนี้เพจแม่นบ่
ยูทูบ
ทั้งสองเลยลงทั้งสองเลย
อ๋อพี่น้องฝากติดตามได้เด้อครับนี่ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดงานตัดลงครับรับรองมีแต่ผลงานดีๆทั้งนั้นพี่น้องที่เอาลงครับผมเก่าเดือนเก่าของเฮานะครับ ที่ไหลไปวานเพิ่นเพิ่งจะตัดลงนะครับ
โอ้มันก็ยังเป็นอยู่วะ
เราก็ซื้อ
มาทานว่ายังเกาะ เดาไว้ซื้อทันนะ
มีอาบอบน้ำมันนี่ นาบน้ำมันนี่
ก็เลยนะ
อันนี้เคยยีไหมผู้เฒ่า
ไปเบิ่งห้อง iPhone ครับ มือทำโบนไอ้ กินใส่เด้อ เดี๋ยวครับเพื่อนออกมาก่อนพี่น้อง เฮ็ดธุระส่วนตัวอยู่ ที่จริงบ่อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ แต่ว่าเป็นเบื้องหลังเนาะครับมันก็หก <laughs> มันก็หกเนี่ยจังหน่อย
ถ่ายเพราะว่ามันกินเวลาไป5 วิ 10
โอ้ก็ฮู้จักเฮ็ดคือกันเด้อเนี่ย
แต่เฮ็ดคือกันเนาะ ถ่ายไปว่ากินเวลาไป
ฝากช่องบ่นี่
ว่าฮะ
ฝากช่องบ่
ฝากอยู่ครับ
ช่องใด ช่องใหม่เด้นี่ ช่องฝากช่องใหม่อาจารย์โป้งเด้อครับ
โป้งนำมาเด้อครับบ่แม่นช่องควาดเด้อครับ
บอกว่าอย่าว้าว
เอ้ามันบ่น่าเกลียดเด้อล่ะ
ว่า
เออ
อันใดก็ช่องแม่ซื้อช่องซื้อว่าหยัง
ช่องแซกหวาน
แซกหวานแม่นบ่
แซกหวาน Channel
แซกหวาน Channel เด้อครับพี่น้องฝากติดตามอีกช่องหนึง
ไอ้ อ้วนพาม่วน
บอกไม่ไอ้โป้งหยังก็
ไอ้โป่งพาม่วน
ไอ้โป้งพาม่วนครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามให้เด้อครับ อยากลองภูมิซื้อว่าสิฮอดบ่ฮอดบ่
มันบ่ฮ้อนสนใจกูดอก
ประวัติขึ้นแล้วบ่ ประวัติช็อตแล้วบ่
ใช่แล้ว บ่มีไม้ตะเกียบดิยิน
ถ้าเบิดปี
มี
มันตะกี้มีได้นี่ผมเมียนห้องออก มันหกในก็เลยเมียนกวาดออกนี่หมองนี่ตะกี้หกนี่นะหมองเฮาอย่างใส่นี่
เฮาตัวมันโจมเอาหลังนี่
แม่นบ่ หม้ออันนั้นอีหยังไว้ใส่นี่วางอยู่นี่หม้อสองหม้อ มันปรากฏเห็นบ่
บ่เห็น เฮาจะลังเลย
อืม
เอาล่ะโอ้ยอย่าสิเฮ็ดมักง่ายปานนั้นนะพวกกินเวลาไปซื้อไปทายแนวอื่นให้มัน มีประโยชน์ประยามัน อันนี้ถ่ายเหรียญถ่ายหัวไปมัน5 วิ 10 วิก็
โอ้นี่ล่ะถ่ายหลายๆนี่
ธรรมชาติ
แม่นธรรมชาติเด้
โอ้ยชาติ
อันใดก็เว้าสู่ฟังเบิดเลยบ่มีความลับเลยล่ะไป ก็สิลงหัวชีฟังได้เด้อ
อืม
อาจารย์โป้งย่างไส้ว่าสิบ่ ลงหัวชิปแหม อาจารย์โป้งย่างไส้ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องถ้าพองครบ8 นาที บ่เว้าให้ฟังให้แล้วยังว่าบ่นี่เลยว่าบ่มีปิดบังเลยนี่เว้าอีหลีเลยเหรอเนี่ย เออเอาพี่น้องครับครบ8 นาทีแล้วครับผมเดี๋ยวสิลงให้เรื่อยๆเด้อครับพี่น้องขอบคุณครับ